สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ วันนี้แม่หมอตาก็กลับมาแล้วค่ะ เย้นะคะ แม่หมอตาต้องขอขอบคุณชาวธนูนะคะ ที่ยังจำแม่หมอได้และก็กลับมา รอบนี้แม่หมอกลับมาในรอบ 5 ปีนะคะ กลับมาทำคลิปอีกแล้วนะคะ คือนะคะแม่หมอจะบอกว่าแม่หมอก็คือขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังอยู่แล้วก็แม่หมอก็เรียนจบป.โทเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่หายไปคือไปเรียนแล้วก็ไปทำธุรกิจไปทำงาน ตอนนี้ก็คือ กลับมาได้แล้วนะ ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวลูกเพจจะหายไปนะคะ เดี๋ยว ลูกดวงจะหายไปหมดเนาะก็เลยเดี๋ยวกลับมาทำบ้างนะคะ ให้หายคิดถึงกันนะ แล้วก็วันนี้แม่หมอเนี่ยก็จะมาทำนายดวงความรักให้กับชาวธนู ชาวธนูก็คนที่เกิดวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 21 ธันวาคม ขอแม่หมอยึดตามโหราศาสตร์สากลนะคะ โอเค วันนี้แม่หมอจะมาทำนายดวงให้นะ ขออนุญาตถามก่อน คิดมากกันใช่ปะ คอมเมนต์มาตอบ ตอนนี้คิดมาก นอนไม่หลับกันใช่ไหม มีเรื่องกุ้มให้กังวลใจใช่ไหม ถ้าใช่คอมเมนต์ ไม่ใช่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในใจของคุณ ได้ไพ่เก้าดาบ ช่วงนี้กังวลจังเลย คิดมากจังเลยนะก็เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นปุบปับฉับพลัน เพิ่งเกิดเมื่อกี้ เพิ่งเกิดเมื่อวาน เพิ่งเกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพิ่งจะเกิดขึ้น ทำให้คุณเนี่ย ไม่สบายใจ แต่ I will tell you something ฉันจะบอกคุณให้นะคะว่า ความทุกข์ของคุณได้หมดแล้วนะคะ เพราะขึ้นไพ่นะคะสำเร็จ success happy เหนื่อยใช่ไหมที่ผ่านมา หมดแล้วนะความเหนื่อยอะ ขึ้นมาไพ่ดีเลยนะ เศร้าเสียใจใช่ไหม อดีตเนี่ย ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ สิ่งดีๆเกิดขึ้นได้แน่นอน ไพ่ประจำตัวมาแล้ว The Sun ไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่แห่งความเขาเรียกว่าอะไรโชติช่วงชัชวาลคุณนึกถึงพระอาทิตย์อะThe Sun ก็คือความสำเร็จนะคะ ความแบบ success หมายถึงบุตรก็ได้นะ บางท่านที่อยากมีบุตรอะมีโอกาสได้นะไม่ทำเป็นเล่นไป หรือมีเด็กน้อยเข้ามาก็ได้ หรือตัวคุณจะเด่นดังไปไหนคนรู้จักเป็นคนที่แบบว่ามีออร่าอะไรอย่างเงี้ย นะ สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณช่วงนี้โฟกัสเรื่องของการ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆทำงานความสัมพันธ์ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้มีอะไรคืบหน้าก็คือไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้มีถอยหลังไง คนโสดก็เรื่องการเงินการงานมาก่อนทำงานหาเงินขึ้นมา ขออนุญาตถามหน่อย ทำไมมองคนมีคู่นะทำไมมองว่าแฟนไม่รักตัวเองคะ หรือมองแฟนไม่ดีหรือคิดว่าแฟนไม่รักคุณคะ เพราะคุณได้ไพ่แบบซึมเศร้าอะ ไพ่แบบว่า เสียใจจังทำไมแบบนั้นทำไมแบบนี้แต่ด้านดีๆล่ะคุณไปมองทำไมถ้วยที่ล้มความผิดหวังเสียใจความล้มเหลวสิ่งดีๆสองถ้วยความรักแท้นะคะยังอยู่ด้านหลังหรือสิ่งดีๆยังมีอยู่แต่คุณไม่มอง ท้องฟ้าเปรียบเสมือนอารมณ์ของคุณที่มันขุ่นมัวแต่ทุ่งหญ้าเขียวขจี น้ำที่ใสนะคะอยู่ตรงนี้ มองหน่อยนะคะอย่าไปมองอะไรที่มันล้มเหลวผิดหวังหรือมันไม่ใช่มันไม่มีอะไรที่ถูกใจเรา 100% ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกเนาะ ตำแหน่งอื่นนะคะบุคคลอื่นได้10ถ้วยบางท่านเนี่ย ที่เลิกกันไป กับแฟนหรือห่างกันเนี่ยฉันจะบอกว่าเขายังส่องคุณอยู่นะคะ เขายังอยากรู้อยากเผือกอยากแอบดูหรืออาจจะเป็นห่วงคุณอยู่ก็ได้เนาะ ส่วนคนที่มีแฟนเขาก็มั่นคงกับคุณดีเพียงแต่คุณเนี่ยช่วงเนี้ยอาจจะเป็นประจำเดือนหรือเปล่าหรืออารมณ์นอยเศร้าผุขึ้น <laughs> มาว่าอดีตแล้วกันนะไปนอยไปงอนไปน้อยใจแฟนแบบนั้น แล้วก็อุปสรรคและปัญหานะคะคนโสดเนี่ยก็ยังอยู่กับตัวเองอยู่นะคะปิดใจนะขึ้นมาว่าปิดใจเนื่องจากว่าเป็นคนเซนซิทีฟในเรื่องความรักไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใครมาเปิดใจแล้วก็ผิดหวังแล้วก็เป็นคนอ่อนไหวเซนซิทีฟนะคะขึ้นมาอุปสรรคและปัญหาก็เลยไม่อยากเปิดใจให้ใครอะไรอย่างนี้ส่วนคนมีคู่นะคะ ก็รู้สึกว่าต้องพึ่งตัวเองเยอะนิดนึงนะคะเจ็ดนะคะคือต้องพึ่งตัวเองต่อให้เราเป็นคนที่อ่อนไหวอ่อนแอเซนซิทีฟและบอบบาง อ่อนไหวขนาดไหนเดือนนี้คุณก็มองว่าคุณยังต้องสู้ด้วยตัวเองแล้วก็พึ่งใครไม่ค่อยได้เนาะ ความรู้สึกนึกคิดเดือนนี้อยากสังสรรค์แล้วอยากไปพบเจอนะคะอยากไปพบเจอผู้ชายนะคะหรือคิดถึงแฟนนะคะอยากเจอแฟนอยากพบปะแฟนนะคะอยากให้คนรักเนี่ยคนรักของคุณมีโอกาสนะคะเป็นคนธาตุดินมังกรพฤษภกันหรือคนพูดน้อยเงียบๆคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะแต่เขาจะโฟกัสเรื่องการหาเงินเป็นหลักเขามองว่าเงินคือความมั่นคงของชีวิตดังนั้นเนี่ยคุณก็ชอบไงคุณก็อยากให้เขาเนี่ยเป็นคนที่มองหาเงินเอาเงินมาเปย์ฉันสิมา spoil ฉันสิอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็อาจจะคิดถึงเขาอยู่นะคะก็แบบ หรือคุณคิดถึงคนแบบลักษณะแบบนี้ก็ได้ ปัจจุบันได้ราชินีถือดาบนะคะ ในเรื่องของความรักคุณมองว่า ใครทำให้คุณเสียใจใครแทงข้างหลังคุณอะไรที่ทำให้คุณเสียเวลาอะไรที่ไม่ดีคุณตัดทิ้งชับเลยค่ะ คุณตัดค่ะราชินีถือดาบคือชัดเจน มาให้จริงจังมาเล่นๆฉันไม่เอาเป็นแฟนกันต้องดูแลฉันให้ดีหรือต้องดีกับฉันแค่นั้นเองฉันเป็นคนตรงๆซื่อๆง่ายๆไม่เล่นเกมขึ้นมาแบบนั้นนะคะ อนาคตจะบอกว่าคนโสดมีเกณฑ์มีคนจะเข้ามานะคะ1เหรียญ ลักษณะนะคะเป็นคนที่หน้าที่การงานดีนะแต่อาจจะจุกจิกเยอะแล้วก็ เป็นคนที่ อยากให้คุณได้ดีด้วยอยากให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะราชินีถือไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่อาจจะจุกจิกถ้าเป็นผู้ชายจะนิสัยจุกจิกเหมือนผู้หญิงนิดนึงคือละเอียดเยอะคนนี้เนี่ยที่เขาเนี่ยจะเข้ามาหาคุณมาหยิบยื่นโอกาสนะคะ1เหรียญ หยิบยื่นโอกาสความรักความสัมพันธ์ความมั่นคงให้กับคุณ เขาพยายามมากนะขึ้นมา10ไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาว่าอะที่เขาพยายามเนี่ยเขาจะพยายามเต็มที่แล้วก็ได้อัศวินถือเหรียญนะคะ ก็เป็นคนที่อาจจะพูดน้อยนะคะแต่เป็นคนชัดเจนแล้วก็ ไม่ค่อยพูดหวานอะเป็นคนพูดไม่หวานไพ่สองคนนี้ไม่ใช่คนพูดหวานเลยเป็นคนที่ตรงๆนะคะแล้วก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่เน้นการกระทำการแสดงออกมากเป็นหลักนะ ประมาณนี้แหละก็จะมีคนเข้ามา หรือถ้าคุณมีปัญหากับความรักนะกับคนรักอยู่เนี่ยเขาก็จะมาขอโทษแต่เขาอาจจะพูดขอโทษไม่ค่อยเก่งนะ แล้วเขาก็จะแบบ เราอาจจะทำผิดไปอะไรยังไงบ้างเรากลับมาดีกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมาขอโทษมีอะไรมาแบบ ให้คุณได้สบายใจขึ้นบ้างเนาะทีนี้มาดูอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคนโสดคะช่วยบอกหน่อยค่ะ อิสรภาพและการปลดปล่อยอุ้ยมีคนเข้ามาค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยถูกใจคุณนะเดี๋ยวแม่หมอเปิดใจก่อนต้องบอกก่อนว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะธนูคุณเป็นคนที่เลือกเยอะสเปคสูงเนื่องจากคุณมองว่าฉันโปรไฟล์ก็ดีจะให้ฉันลดตัวไปคบกับคนที่แบบ low quality อ่ะน้อยกว่าฉันอ่ะ รับไม่ค่อยได้หรือบางทีดันได้คนเก่งมาเหมือนกันแต่ดันเก่งกันต่างคนต่างแข่งกันคุณก็เลยแบบ ความรักคนโสดมันกลายเป็นว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวยากนิดนึงแต่ถามว่าจะมีเข้ามาไหมถ้าคุณนะคะยอมรับในข้อเสียของเขาได้ความแตกต่างของเขาได้เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ ถ้ายอมรับความแตกต่างอันนี้เป็นสามีนะคะสิงโตเป็นสามี นะคะก็คือถ้าเขายอมรับความแตกต่างกันได้เนี่ยเขาก็จะครองคู่กันได้นะคะสุดท้ายสองคนนี้เขาก็เป็นเทพนะคะเขาก็ได้คู่กันแต่ว่ามันอยู่บนความแตกต่าง อันนี้มันมีความรู้สึกว่าเขาเป็นแบบนั้นนะคุณไม่ค่อยโอเคคุณเซ็งเขาอาจจะเป็นคนพูดตรงนะคะเป็นคนพูดตรงปากไม่หวานอะไรอย่างเงี้ยจะมีคนแนวเนี้ยเข้ามานะคะเป็นธาตุ ลมนะคะกุมตุลเมถุนหรือเป็นคนลักษณะ อย่างที่แม่หมอบอกปากไม่หวานเป็นคนแข็งๆเนี่ยคนนี้ถ้าเข้ามาถ้าคุณเปิดใจนะสำเร็จนะได้ครบนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะเอาไหมเพราะมันขึ้นไพ่ว่าได้เดทได้เจอได้ครบ มีโอกาสเป็นได้ทั้งคนเก่าชาตินี้ชาติหน้าหรือคนต่างชาติได้หมดอย่างที่บอกไงยอมรับในความแตกต่างมีโอกาสที่คุณจะได้มีแฟนนะคะ ทีนี้ดูคนมีคู่ความสรุปความรักคนมีคู่หน่อยค่ะในเดือนสิงหาคมเป็นไงบ้างคะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่โอเคอย่างงอนอะไรไปอย่างงอนอะไรไป คือความสัมพันธ์เนี่ยจะมีปัญหากันปุบปับฉับพลันนะคะ แล้วก็คุณก็รู้สึกว่าคุณอยากออกมาอยู่คนเดียว รู้สึกว่าความสัมพันธ์ถ้ามันไม่ดีอ่ะคุณก็ งั้นเราต่างคนต่างอยู่หรือช่วงนี้ปัญหามันเยอะหลายอย่างเราขออยู่กับตัวเองก่อนได้ไหมหรือตัวเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากอยู่กับตัวเองก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ มีคนรักของคุณต้องยอมรับนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แสดงออกความรักไม่ค่อยเก่งเขาเป็นคนพูดหวานและเซนซิทีฟในเรื่องความรัก แต่เขาเป็นคนที่มีความรักและเขามีความรักอย่างลึกซึ้งนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นมาพูดมาคุยกันใหม่นะแต่ว่าต้องระมัดระวังการทะเลาะกันนิดนึงนะคะอย่าเอาแต่ใจนะเพราะว่ามันจะทำให้ความรักเนี่ยบานปลายไปได้แม่หมอก็ไม่ใช่แบบเฮ้ยมันจะต้องจบดีหรือมันจะต้องจบไม่ดีเราอ่านตามไพ่นะคะไพ่บอกว่าเนี่ยคุณน่ะกับคนรักเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ว่าอาจจะงอนกันนิดหน่อยหรือต่างคนต่างไปใช้ เวลาให้กับตัวเองไปทำงานให้กับตัวเองมากกว่านะคะ คร่าวๆอันนี้ก็เป็นความรักของชาวราศีธนูนะ ก็แม่หมอขอบคุณนะคะลูกเพจที่ยังอยู่ด้วยกันก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาลูกเพจจะกลับมาได้ขนาดไหนแม่หมอยังไงฝากแชร์ให้หน่อยนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามนะคะแล้วก็ท่านใดอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวแม่หมอยังเปิดรับนะคะที่ Facebook Page Vida Tarot 99นะคะหมอตานี่แหละค้นหาว่าหมอตาพา24ที่ปรึกษาปัญหาหัวใจก็ได้นะคะเป็นชื่อเก่าแต่แม่ก็ยังขึ้นฟีดมาอยู่ท่านใดอยากปรึกษาดวงกับแม่หมอก็ทักมาได้นะคะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่เดือนหน้าคลิปหน้าหรืออาจจะเร็วๆนี้แม่หมออาจจะมาทำแบบทุกวีคก็ได้นะคะ โอเคท่านใดชอบแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะรักทุกคนขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ